ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ทีมงานผสมครับ ทีมงานผสม ถวย โตโตเอ ลูปู มูโจ เอเออูหวา เตเลีย ทีมงานผสมนะครับ นี่ครับ โอ้ ผมกลับมาแป๊บเดียวครับ ตัวเนี้ยดูครับ ดูดไปแล้วฮะ เห็นไหมครับ ดูดน้ำเชื้อเข้าครับ นะฮะ แม่งดูดหมดแล้วครับเนี่ย ทุกคนดูดหมดเลย ครับ เป็นไงบ้าง โอ้โห อันนี้ดูดแล้วมันพ่นออกครับ
ดูดนะ
ดูดน้ำเชื้อแล้วมันบ้วนออก มันดูดเข้าไวเกินไป เห็นไหมครับ ดูดแล้วก็บ้วนออก ก็ถ้าอย่างนี้เราจะซ้ำอีกเข็มหนึ่งครับ มันบ้วนออก ก็จะมาซ้ำอีกเข็มหนึ่งนะครับ ดูดทุกตัวเลยครับ ไม่ต้องทำอะไร เราแค่ใส่น้ำเชื้อเข้าไปแล้วก็ดูด กระตุ้นหน่อยนึงครับ อ้าว สาธิตวิธีกระตุ้นหน่อยสิครับ สาธิตวิธีกระตุ้นหน่อย ครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีกระตุ้นนะครับ เนี่ย เอานะครับ วิธีกระตุ้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะนั่งคว่ำหมู ครับ นั่งคว่ำครับ นะ นั่งคว่ำแล้วก็ใช้เนี่ยฮะ ครับ ตบบ้าง ขาก็สไลด์ข้างบ้างนะครับ เนี่ยครับ เอ๊ะ เอ๊ะ อู อู นะ ดูดทุกตัวครับ เชื้อจะดูดทุกตัว รับประกันติดแน่นอน ดกไม่ดกไม่รู้ครับ แต่ว่าติดแน่นอน อัตราเข้าคลอด 96% อัพครับ ผ่านมาแป๊บเดียวครับ ดูนะครับ ดูดไป อันเนี้ยที่ผมผสมอีกเข็มหนึ่งเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันบ้วนออก ก็คือเวลามันดูดอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็จะย้อนออกมาเยอะ จำเป็นต้องผสมซ้ำอีกเข็มหนึ่งเมื่อช่วงบ่ายนะฮะ ตัวนี้ได้เมื่อเช้า นิ่งเช้าผสมเช้าครับ หมูสาว นิ่งบ่ายผสมบ่ายเท่านั้นเลยครับ แล้วก็เว้นอีกทีหนึ่ง 24 ชั่วโมง เว้นอีกรอบนึงก็คือเช้า แล้วก็บ่าย ถ้ามันไม่มีบ้วนออกเราก็จะไม่ผสม ก็ผสมอีกเข็มหนึ่ง ก็คือช่วงเช้ามันรุ่งขึ้นครับ ก็ผสมสองเข็ม เนี่ยครับผม หมูสาวทั้งหมดเลยครับ เล้ายูนิตนี้ ดกไม่ดกไม่รู้ครับ แต่ว่าเข้าคลอดมี 95 96% แน่นอนครับ ครับผม ตามคลิปต่อไป เว้าแล้วกะไป